ท่านสุเมธรัตนนาคิน ประธานสภาเทศบาลนครนครศรีธรรมราชที่เคารพ
เชิญนะครับ มีสมาชิกท่านใดเนี่ยอภิปรายมีไหมครับ ไม่มีนะครับ เมื่อไม่มีสมาชิกสภาเทศบาล ท่านใดจะอภิปรายเป็นอย่างอื่นจะผมขอมติจากที่ประชุม
และ เจ้าหน้าที่ เทศบาลในส่วนของสำนักช่างและทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ที่ได้ ร่วมมือกันเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ในเรื่องที่สอง ถนน
ศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ โอนรถ
ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดตามเอกสารแผนพัฒนาที่ได้นำเสนอ ต่อ
การที่เราจะทำอะไรบางครั้งเราก็ต้องจัดลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ความจำเป็นนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมในหลาย ๆ อย่าง นะครับ ในกรณีเช่นเดียวกันนี้นะครับ
รายละเอียดดังนี้ โอนรถ ประเภทวัสดุงานบ้านงานครัวจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท ขอโอนรถจำนวน สามหมื่นสี่พันหกร้อย บาท โดยโอนตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ประเภทครุภัณฑ์การเกษตรเครื่องเลื่อยเลื่อย
สภาเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ข้าพเจ้าขอเสนอญัตติ ขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณดังนี้ ข้อความเดิมเก้าอี้สำนักงาน ราคาตัวละ สามพัน
ผมเลยมีคำร้องอันนี้เพราะว่าสามารถทะลุได้และอยู่กลางเมือง ครับ
ดูสภาพปัจจุบันนะครับเมื่อเกิดฝนตกนะครับ ก็จะมี ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็ได้รับ
ให้ ท่านประธานสภาและท่านนายกด้วยครับ
ในวันนี้สำหรับวันนี้ผมขอปิดการประชุมครับขอบคุณครับ